เมื่อซุ้งแอบวินานีแห่งรายรก,การดังของรายการเสียนไปลอยจากมือใหญ่ปอกกันสองมือหนตีมาต่อไต้ใครนี้พนี่น้งคะเสียงก็ไปลองจุ่มยิบกองโคเขียวคไข่กว่าอยู่ดีแล้วหิมเวงลายค่ะเวกา้าเขารายการนักขุคอที่หนึ่งเข้าค่ามาอกุกันลอง เงาจริงหลอยได้เลี้ยงอ่าสีแยะยวันมาได้ตีเลยว่ามีสิบหลายหิงเกาเอาห่มลมเงาจริงไหมเงาจริงก็เหมือนเฮื่อนเฮ้าเคื่อนเฮ้าก็เหมือนเงาจริงนาก็หลไยมีหูเคือนก็หลไยมีเกินเงาจริงอันว่านั่นก็หลไยมีหูเล็กหูดองเหมือนหนังสิคานอันเอาปุ่นพรอยู่ไว้ด้งนนอ กูกอดเด็กู้ดีว่าหลายตับเยอะก็หลายหิงก็ก็ในเรื่องนี้น่ทั้งหลายควรเอาคาได้แต่เด้เรียงรู้โดยถิ้งขื้นหลังลื่นงยังอยากควรกะอ่านเป็นมาหับการสื่อสารกวนหูหิงเสียเลเอาหน้าอกเกียดขี้ไว้เงาจริงเขาขาเธอมันมันเกียดนั้นควรเอาว่าสิ และคนมึงหนึงวันนะั้นในกินข้าวสามตัอ่ำเหมือนสังขาปีนอโหปัญญาทั้งหลายอะไรก็ย้อนตัวไตใครดีปีนอโเคาปลอลตอนหนึ่งว่าเข้ได้เฮ็ดฮือเย่เฮืซึกปอดดีมีของกินปีจอมหนีจากเดียนินเฮือคืดดันเจออะไร อยู่ดยงไปโรงลานปู่น,นคนมืองได้วนหันว่าเข้าขาลีบผุกตนหมากลางหมากลางในปีสองปีห้ามัได้เหยอะขึ้นมาปุ่เตียกมันว่าจับในไหลออกข้าว้างอยู่กินวัางเข้ามาในเมืองใดเกียดขีให้กังคนเมือง อันเป็นจุมน่องมากำหลังมาอยู่ไว้ตีในได้ปีนอกปัญหาทั้งหลายเนี่ยปอกกันมาตัวตีในก็ซ้ำปอกกินไรปอามาตัวไม่ตัวนหนึ่งได้เหมือนาต้วมาล้างผูกปอกเลี้ยวไล่กินโดโดซูกปอกเขาผูกพักกะมาเคยส่งมาพี่ ปวายปวายตีเห็ุคือล่ละใฮรพเลยมีต้นหมกล้างกูจับเออันเอาผมรวมไหลแตเลีงยงได้อีนดียรายการวนุยนย้ยอนอะรย้อนบอกว่าหันมายอยู่ทบก็มีข่าน้บราซิลเนี่ยอัมนิกาค่าน้ะบราซูบราซิลปีน้าร่างม่มาได้เป็นตัวไม่ตัวหนึง่งวกา พอมาโคห้ามาเกียงห้าในซ้ำเหมือนต้นพักกัดเออดีอ้างไม่มันเปลี่ยนตัวไม่ตัวหนึ่งกว้ยกามาโคมาเกียงใช่ไหมคึกหวังก่อนในแรกหนึ่งตับในพอมีตัวน,นักนาบารซิลปีน่านอะไรมีสองสามตัวในปีเฮสังมนันนะเขามีสิทธิ์ไปดับ นี่จะเรลียนยินเปิดกินพักมันเข่าข่าผูกไว้พระห้ามุงจาม,มันก็เป็นต้นไมน้เอามาครัวเามาโหยะะด้วนก็คือแขยงปีนาอะไรก็ไม่ได้หมักล่างก็เหมือนกันจุบเ้าด้อ,อกหน้าซึ่งจุบน่องมาอยู่ไว้ก็เขาก็เลยกินกันก็บนั้นในมันดูออะไรเป็นเร่งหนกว่าอยู่ทีรายการมองหันว่ายามอยู่ยในตัวหมักล่างก็ดี คานาบราซิลก็อยาหมาสร้างพ่อ่าอีสังตีมันกินไรถ้าผมรวมม้อยตะเลี้ยงโลไลผูกอะ่ะพอเขาสื่อปันตนนจะไหนกูตับกูตับป้อไหนซิกเขามีอะดีคดนั่งพอเยอะมากเขาก็ำได้กว่าหาพักอ่ไรยาบอะ่ะไรขึ้นคุยลงร้อยอะ่ะเอออันไหนก็มันสาดสา มันหลีขึ้นมาในขนาดไหนกูว่าคนที่พูดว่าซิกอยู่จ้อมตับตั้งนอกนั่นเป็นจี่หรีอเอาไว้เจรียำเปลี่ยนซิกมายาำดีย่ำคนยาำถึงไว้ตีเฮ็ดคือให้มันไหลดลาลาดยาเย้อี้ให้มันซ้ำาปี่นกว่าไรด้วนั่นยี่้ด้กันเสียนไปหันว่าปีน้าข้าคาอยู่ด้าเมือไทยด้ามือขีน อันอยู่ดัเมืองไทยนั่นเข้าอยู่กันดีแล้วเนี่ยซื่อตอนหมักล้ำซื่อตอนมันไหวดังสูงมันเอาหมอกสองต้นกล้าขนุนเนี่ยววันเเนเพื่อนนีมีไห้เมืองไทย็นห้องว่าขนุนปีน่าอะไรมาในบินทงบินทงไหมกูก็ไม่นั้งใจเะซื้อไห้ก็่าดีอยู่ดีรายการดีกว่าอา เมื่อเียวใน้ครเป็นเหงิงเหงต้นข้า,าพวกปากตุ่มตัดเส้นกาขึ้นกว่าเออแน,น่ขนาการเดียวคาดีว่าข้าถึงถึงยังหมแ,ลมแๆๆมหลงเงางูนเขียนเขียงเขียงเยอะมีหูได้คูดองเอาไว่าดยได้มีสึกอ่ะหลได้มีของกินนั้นคึดดันหลยได้มีของกินด่าเสียเอออยู่ด้ไรการในมองหันซึ่นะเข้าข้า เวียดปาเลียงซึ่งเวียดด้วยล่ะสองในเปลี่ยนลายทางสองี้กลุ่มลายทากุ่ยก็เพราะว่าเอาเนียงเอาเขี้ปันซึ่งขาโมหาปลากินว่าไหนได้กินอะไรโดรสูโด,โด,โด,โดโปลาเนื้อนเนี่ยมันเปลี่ยนที่ไหน,นปีนอ่านางหลายอยีเดียรายการเสียนป้ายหลอยจังมืองใหญ่หยุ่งยำบิดอาขาหนึ่งก้อนหนึ่งตัวในตัวหมักล่างนี่ดังสูงหมอกสกอยู่กันลายก็หลายเอย๊ะที่เขาเลย อยู่กันห้าก็หกก็เนี่นก็ซื้อมาไห้เลยอ่าจู้จูกันไาวยอดแสนไหมือเดียวกล้ากว่าโตพอโตมาย่าเนี่ยเทาเดียวส่งขึ้นมือหนร้อยแต่แรงอ,อยู่ที่ไราการขึ้นมือกําซีก็ไรเอาลดมือสองสามล้ำต่างม,มือเยอก็เอามือเจียบต้มตับยะาะเขาซื้อเขาปูุกปีนอทั้งหลายจอมตับเปยมสันร้อยเฮาเปี่ยนว่า คณนะบราซิลนั้นก็ตัวหมากล่างห้าพักที่ห้าเนี่ยเขาเมันเต็มอยู่สิเออซึ่งเขาก็อยู่เนตับก็มีเรื่งซื้อใจไม่นนยาพีสังกาหของกินเดยมตีเดยม,ดยมทนเนี่ยอันนี้เข้าหลูวไว้ลองหลับลอง,ลอ,ง,ลอ,งอีนี่งพอกินข้าวกินนำ้ำในสังมันอยาผ้า,าอันเขาเหี้เข่าหาบนั่น้องใจตาเข้าห้า คำพองย่ำหมุ่หูดีปองข้างคำว่าเออเป็นตาเขาไว้น่ะหรูเนอร์หรูเล่อตาที่ชาวบ้านมึงก็ด่าเขาอะอันไหนรับในนอกระเขาเฮ็ดตาเขาอะเขาติ๊กกับเขาติ๊กด่าเขาอะตาเอาขึ้นจิตไตวันดังหน้าตาได้ออนหูเสด้พกดังเมืองใต้หกขา,านั่นจอมสนุยกศึกเ,เสียไม่มึงได้ยอยุ่ยย่ำหันไปนี่น,เน,เ,น,นเนี่ยปีนอกระไรกูก็พอเรียนเพียนข่าวนอกมึงใน ตีเล่ผู้เลยลเข้าหูมาลอยลอยยาวาแต่ได้อ่อนหูจะได้คับขึ้นกว่าเอาขึ้นจริงได้นั่นปิ้นจอมซอยสิเพราะเสียนได้เมื่อไรปะเมื่อเลี้ยวในไต้หวันเขาผู้ยาวาขี่ได้ซิมแต่ไทวันนี่มีเอ็นเที่ยงนั่นตีได้ปึงไทยตีได้ปึงฟิลิปปินส์ตีด้ปึงจุ๊บยิบของกลางได้อเมริกันก็มีเพียงการอะได้มีอาณาไดกุน่นเอเชียแลทต่ได้ปึงไทยซ่อม กวนเรีบเพียนเดียกับเงาลายปั่นไม้อยอกมือดิวันดังนั้นน่ะมีดอีด้าเขาเออนั่นเองเพราะใครหลัดนำอ่ะไฮรก็ู่้อีดอดกานันเุยเยนเชียงในติลูกดังในสิเดียวขึ้นเพียนดิกว่ยกับอุกานเขาขาวกันได้นะเฮียงใจกอลอมีลองกินยำกอลอมีต้องเปลี่ยนลายห้าในถามกันด้วยกวนก็เลยเฮ็ดหน่อยเสนใปบุ้งก็เลยเฮ็ดหน่อมีน้ำขัดหมวกันนะ ดูดอยกันผมเดบมันว่าเออได้เข้าไข่อยู่นั้งลำปางเออใส่กามาส่งมาดีเสียงไปมืออยู่เกี้ยงไหมอ่ะใส่มาพฮาวจู่จูจูจูกันว่าไลลหิงโดนนะสีหาปากโดนฮะส่งมือเลยร้อยเยี่วก็ไล่เสียนไปเดเมือต้วยจะวอาเขาผูกเส้นหรือซอมเส้นนมีอ้อจาะใส่เิ้งหรือเยียบอดีไรตัวถึงทิงหรือรอ เออเนี่ยเขาหลุดจอยที่ไหนกันป้อมเฮ็ดม,ปม,ม,มีป้อมมีเฮ็ดป้อมเฮ็ดเป็นอีสังเกตยาวอ่ตีเลยตีดีตัวเขาอ่ะมีอดอกท่าไหร่ฮักเื้อจ่าดันว่าก็เหมือนกันเขาหลุดฮักตัวเขาตัวเขาหลุดเกี่ยงแขงอ่ะหลุมมีเียงอ่ะหลู้ฟู่หลู่เลี้ยงจังเดตจอยเป็นไงป้อตหลเขามีนำขัดป้ออมเกี่ยงแขงนี้อย่ก,กับจอยกูนข้านั่งนำอะไรล่ะมันจะปึงมัน,นเอออันนี้ขนาดปึงการได้คัดต้อน สเตทนี่มันมันกว่าที่ไหนอันนี้กาย้อนฝากถึงปีปีน้องๆวิกอยสีกูเกากเกาะตั้งเสียงตั้งหลายจ่อยกันมุ่นเขาคาดในชื่อวัน10บตัวเนื้อเขาจะร่างให้ส่งมาบันเสียนใบเมืองเลยตีดูอ่าในรายการด้านพุ่นไรชาโตเนื้อต้องไปเลยามชิบตัวเนื้อส่งมาบัน ยี่ดีไล่การก่อเดีอดาตือ้อด่างเดี๋ยวบุ่นพรเสรตักมือนอี่รรวยการจะได้เ,เข้าหลูเ่เฮ็ดหลู่จ่อยกันปีหนอกออุปนิย,งนยังไรจงดีห้าจงดีใจห้าเออในก็กวุ่นตัวเยี่เยียงก็ฝักเฮ่อเป็ี่นลองอันปีเข้าคาไรจ่อยไรกันเข้าคากระหลู่ก้องวัวเข้าคากัหลู่วุ้นจ่าเข้าคากัหลู่จอ่อ,าาองอะ,ะไรก็สูงห้า ไล่ไวยกอันไลดีที่สุดนั่นเจือจาดวันมึงเพียดดีเนะ่อันปู่มวันนายาข้ขาเกิดหรือมันมาเอออันนั้นเลยไล่น้ำที่สุดเฮ็ดสังลาเลยแต่รีมีศาสนาสังขาแต่รีมีกองวัดว่ากองมูมาเลยเนี่ยเพมีเพียดดีเนะ่าเหลือเฮ็ดดิล่ะเพียรด,ดีหนูได้ม้านได้ดเงออีนเอาอะไรเจอจากวันมึงภ่าษาศาส,สนาศาส,สนาในปุนย่ยเนเอาไว้ที่สี่ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เม,มืองไทยก็เบิ่นไว้ที่น่งเป็นไววที่สามที่สี่กเออก็ไ,ได้ได้ปีเฮาค่ากึอยมนักถีอนักยำกว่าเป็นทห้งเว้ยนะเพียงยินเจอจานั่านหลุยเมียเออเขาหลุยจ้อยดีในตั้งอะไรก็ขยันต่อด้ใครนี้ปีนอเฮาค่าลองกัดเย็นหลอดพีเขียนโดจูลุกปันลามอยู่เมืองกวนอันว่าั่านตีไรจ้อยกันเป็นทีงไหนเออเขาหลุป,ปองใจดีในเขามันเตียงหรยง ฝากไว้ฮะคณะบราซิลก็เลยมาก่อยไปหู่จักเสียนใบมือก็ดึงหุจักมาหาหกปีเนี่ยนะคณะบราซิลเปลี่ยนตัวใหม่เยอะหนึ่งไปกลยยอดมันหวานผูกไรกุฏิป้าว่ามักล่างในได้กูก็อนในคู่นีหมักล่างในบอก็เข้มเออจะได้เข้าขาจ่อยกันกับน้าแร่เมื่อนหนังป้าเอียบเตียงนึงในวิน่งเข้าขา หงือบวันเดียวเสียงอะไรส่อยู่กวนหูเหงมักนันเองเหอบบนีย่าก็อบบนั่นะยะพอสองเหงก็ซ้งในเหงเอบก็ไล่ไล่ครึ่งหนึ่งนั่นแหะอาช่าก็กึ่หรือว่าเช่นนั้นนะเออก็ในในการช่วยปลาหยับเี่ได้สองเดียรวานเอ็เวกกินอาเสียงพะเป็นตัวไม้มันอยู่ลายครึ่ง่ะ ข้าวยาวอ่ะลูละเขามาอยู่กําดืนก็อะไรกินอะ่ะเออจอยอะไรก็อยู่ปุ้ยพอเขามาตุย้ยลองไหนปีนอ่ทั้งหลายฝากไปอินนี่ลองหน่อจอยกันวนจอยกันเฮ็ดเป็นลองนี้ด่าเขาเอออย่าที้บป่นตีมันอนะ่ะการคามาห้ากินเรามดกว่าหลายพันหลายร้วยหา้ามได้ใส่ใจเออห้าจอยตัวนหนึ่งตัวหนึง่ง ถาสามสิบาสบาทสี่ห้าสิบบาทถ้าอ้วนเนี้ยอ้วนแข็มอ้วนขาวว่าใครแขมทุริเบียนเซ้งนะในหัวข้อที่หนึ่งตรงตับปีนออ่นอดเขาค่ะสืบเสียแล้วครับเรื่องหัวข้อที่สองปีนอกดางไหเตีมาอบรองจุ้งยิบกองซิโคเขียววานให้อันมาอยู่ไว้ดีเมืองใดปอราชญ์ฝูงไรค่ะห,หลายวันปวลมา กำว่าอยู่วันเหม่ยกองสร้งางกว่าไปมาอยู่ดีนหนามอัพเดยดเขาใหม่เฮียงเขามีหมอกสามปักถึงสามปกักหาสิบก้อนก็อนแนในเขาปักตาด้วยดีในว่าเขาตรงหนึ่งเลยเขาให้เฮ็ดสัง่งก็ไม่ทำไปามาอยู่ไผ่ทุกหนามังจีงพ่อวันกุ้งปีดอะไร Đi mang này có nhiều con bầy dằm họ kêu các con ở quê cả ăn quả hết hết sẽ để ở Phải đục nam mang đi họ bảo rằng Cung ở vậy đi này Khảo đi quân mึง bảo tao khai ở trong đang con sáng. Phải ở na mang chứ này. Quân họ phải tại đi cái thằng đục năm mà cũng ลายนี่นั่นนี่ในวะเป็นเยนมิลหนึ่งเอามิยหนึ่งเนี่ยอยู่มึงไรนเฮาครับเอ่มาอยู่ด้านตกนามางเนี่ยที่บ้านกุง้งเออบีดาทั้งหลายใหด่ติติดเมือ่อใดอยู่ที่บ้านกุ้งเมื่อพ้านกงเหลืออยู่ดีหอยอยดลายเที่ยงอันไหนบิดาข่าวออกไปด้วยกันก็เพราะนั้นบิดาปฏิญาทั้งลหลาย S P P อันโกตังมาในข่าวตังหาสิบเก้าปีเนี่ยอันมาหาปีดีขึ้นขัขอดพอ,ดอดไรดปันหนึ่งเองก็บบหกสิบสี่เรียกไลยกว่าเรียกไลยมากเรียกไลยกว่าเรียกไลยมากอ่าเรียกไลยเอาเพราะ่าจากยปานเท่าห้าขึ้นเยอะเลยสีตากุยกะกว่าห้องเอาปีตรงมเนี่ยกว่าโฮมเบนปองจู่สิได้ยะวันลูกมืองหามยามเดียว จีเรากึกปืนกึกเขาก่อเขาเขาข้างว่านกเขียวผมใจทันนี้ในการเสียอีสังกูก็ดูทบตาหันห้างเผือ้างมันเอาไว้อีูที่ไรก้การยังใกล้ละดว่าโคเขียวเลยเป็นลูกหลานปุ่มวันนายาเขาาเออ้าขาเป็นลูกหลานไตเออควยกากุ่นยิบมันปวนมีอาณามันกวนออก้อสั่งมันส่องเสื้อไตอยู่ห้า khô chiếu đang tới là bạn tham nữa đây mi sư hắn có lời khai dư đại đồ đại. Ờ, một điều bạn hay mi à là hăng quay hay à vẫn mai dịp cảm hà đàn bò quả bình lục dung tập con sụp f p n c c đây -E. lấy liền do vườn cá nàn quay ha Ờ, này có vườn nữa quay riêng thì có lý mình biến quả nhau quân mừng còn lại nhau quân mừng ở nhà pháo nhau quân mừng ở nhà phẳng lít nhau quân mừng ở nhà dư đại nhau, cắn thận đủ lại นับตีน้ำปอกป้อมไรอันจะมีเมืองกึงอันเป็นข่าวอันจะมีเมืองใหญ่อันจะมีวงกลาซสายหมดนวันจริงอันไรคู่มาแล้วไปเป็นข่าวนั่นเมื่อนางดังทุ่งยิงเมืองล่างขุนปอนสนนเนี่ยปีจะเยอะปีนอตั้งไรอันดูหลายนางยิงจะได้เอออันไรก็มามีควักลาในปีนอ่อก้าวขาเอาไว้บ้างเมื่อมันเปลี่ยนมาหาหันยากัน ขู่เขียวมาอยู่ไว้กองแังกอลีนามานก็อยญ่ปลายมาอยู่ไผ่ตกจีพ่อวันกุ้งเออในคณะเตี๋ยดีฮ่าเตี๋ยห้าห้าเป็นที่คุมากเนี่ยที่ขจัดเสียอัปเดตดีไม่ต้องเขาค่เขายังยุกตีนกว่าตั้งแต่เที่ยงมานสามีขึงไล่แล้วปันแหฮงเขาจึงหึ่นักบุคอหมายสลง สืบเชียอายคำเรื่รองระความหมายสามตีบาอบรองเมืองกึงถึงย่อมไรละ่ะมันมีข่าวหลากหลายมเม,มย์ไม่เมย์ห้างเฮ็ดสังเลยว่าเมย์ไม่เมย์ห้างอ่ะปองเปียดผูมันก็เป็นเมย์ห้างให้สภาวะมันมันใจเรื่องนั่นไงปีหนอนอะไรมีหนำเสีนันลึกเสีนันเมื่อเหลียวในเมย์ห้าง อันอยู่ไว้ดีผาลามกุ้งคัมเลยหันาไง,งาปอเป็นเมห้างนี่เดี๋ยวเลี้างเขาสามวันเขาหนึ่งคไนะหนึ่งไา่พอไข่มึงเขาบินออกหูเจั้งเมห้างวันผู้ไปไม้ข้ามันผู้ตายเออเมห้างในเมไม้เนีย่ยยาหนึ่งไข่เหมือนกันของผู้มันตายอ่ะมันมีกุญแจน้วง ญาตหนึ่งค่ายเมห้างโผไปนะมีคนให้หน,นหนึ่งเหมือนกันญาหนึ่งค่ายเออดีอ้างไหมอันเป็นเม่เพื่อนนก็ไม่ห่างเม่เพื่อนบอกว่า,าอันตีน,าน,น้าเฮื่อนจะ่ไหมบอกว่ามีผูสิได้ให้เลี้ยงเลยสามค่ายห้ามไงหาลัาง cung cấp viên mương cung, bản lại, anh ấy coi, mình có mà ừ, lạc lai với, thàm à, mẹ hăng, mẹ may, mẹ khơi khéo thế này, tí này sang như hồ lươn cho thay đi, nhà chín mơ mờ cù bỏ cù này, hào khai yam này, nhìn mà, ơ งินหูเหือนว่ะเฮนางยิง่งเขาอะไรใจกว่ากว่ามามา่าในหูเรือนยามเดียวในสามเปลี่ยนเขาหนึ่งค่ายเมฮักหนึ่งค่ายเมไม่หนึ่งค่ายป้อนเมเขึอนอันมีผูได้สามค่ายกันเออดังผาลามกรุงคำทำง่ายเวียงเมืองถึง่าจินขันสิ่งไหนเอาไว้ย่างเดียวลองตเตงอ,อ่นพี่น้องเทไรอ่านจะว่าตื้นติน่ะ เอาป๋ายวะย้อนป๋ายวะเขาสร้างก็ไม่ห้างเขาสร้างป๋ายวะไม่ไม้ก็ปั้นเีมเพื่อนในมีผัวหลมังว่าไม่เจอมันเดี่ส่งไว้ปีนอะเท่าไหร่กันเนี่ยเพื่อนหลังมีทูเลยเอาเที่ยงเพื่อนหลังมีวูมีค้ายนําเอาเทียงมานนขอนมันอ่ะวไงยังน่เราอันมีวูมีก้าอันายยามาเขาซำยากินแทงย้าหรือไง เออในก่อดีอาม่ในเก็บยขอนมดว่ะขอนวูขอนไกวขอนไทยจะไทยนาทอนเนี่ยปีนอ่านางหลายก็ไม่ลืมนสุดมามเนี่ยอีสัสม,สมสอพอออกเคนื่อนกว่ดีกว่าเหตุการณ์อะดีกว่าวันของวันจ้าหน้าในเพืเปิห้องมาหลักมาดไปเฮ้มิวเหือหลักมาดเนี่ฮเหมือนอย้างว่าไอ้สามไม่ดีกว่าวันของผงเตี๋ยงลูกทำง่ายดีกว่าวันพารัง เดี๋ยวเลดอกจุ่มมันเมื่อจีหังอาซาการืออยู่วันแล้วเมื่อเี็กกว่าฮาเพละ่ะวันนั้นดอกจุม่มข้าวยำเม,มื่อกว่านี่แปดโมงห้าเกาโมงกุยกาเดีเล็กปอกขึ้นเฮือนแน่อย่าให้ป่นโค้งงอหักเออเฮือนก่อเฮือนเฮาเปิ่นมาเปเฮือนเฮาหลีงามเสดเฮ็ดหลักหมาป่าเนเฮาดอ,ยอ,ยอยางงาก,กอจุ่มมันเฮาดีกว่าทั้งหลายก็ติเวลาในปุ่น เออน้ามันเดือดพวกนี้พี่น,น้นอ,อ,องปัญเฮงทั้งหลายเออตีก้มหูเสียได้ขามกว่าห้าเอออ่ำน,นั้นก็ดีผู้ดูปองใจมาขอนเฮงกันดังจานเสียโตสูตรติดต่ผิวล่างผิวมวยแบดจุ้กมก่อการเมื่อเมื่อน้ำมือใต้ห้าอยู่ดีสังขารอยู่ดีก้นเมืองอยู่ดีไตอยู่ดีเฮ่าขาหมอหักเพียนดินหมการหรือเย้าก็หมอปองใจต่างเลยอ่าน,นั้นก็ก้มหูเสียได้อ่าพองหรือไรตีคานอ โนโน,น,นการันบุยหน้าเอออันนี้ก็ฝากกุกอะตาวุนเกิดเป็นกวนมาหนึ่งจัดอ่ำหยาดอยากให้สุ่มหลายปอ่อหรตายอยากให้เป็นเอาววาอย่างให้พังนิดป,ป้อทุกเฮ็ดคานิดเซาปานมันย่อกวนหนุ่มได้ใจได้ยิงได้หรือได้เป็นผู้คัดหันหรือได้โมจอยกันจอยทื่อจะาเด้ลงดับปีนอ้าค่ะสามหูคอมอนี่หมัมสุ่ม